สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ จากร้าน ดี.เอ็ม.อะแควร์เลี่ยมนะฮะโลตัสพัทมอศรีนครินทร์นะครับนะ วันนี้จะเอาคลิปปลาทองตันโจให้ชมครับผม ตันโจญี่ปุ่นนะครับ ตันโจแท้นะฮะตัวละ 300 บาทครับผม มีป้ายบอกเรียบร้อยนะครับ ก็รูปทรงสวยครับ ความยาวประมาณวัดหัวถึงปลายหางประมาณ 4 นิ้วนะครับนะ ก็ใหญ่พอสมควร ลูกค้าท่านใดหาอยู่ก็มาที่โลตัสพัทมอศรีนครินทร์นะครับนะ หรือ จะ ถามติดต่อสอบถามก็เดี๋ยว ลงเบอร์มาให้ใต้คอมเมนต์นะครับนะฮะก็ลูกค้าติดต่อทาง Line ID ก็ได้นะครับนะ วันนี้ก็นำเสนอ ปลาทองตันโจนะครับไซส์สวย ครับ ใครชอบตันโจหัวแดงๆเป้งๆนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทร ID ที่ร้านไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับผม ก็เดี๋ยว จะถ่ายให้ชม วันละคลิป 2 คลิปก็พอนะครับ เพราะว่าปลามันค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะ ปลาที่ร้านจะเยอะมากเลยถ่ายถ้าเป็นถ่ายคลิปเดียวยาวๆ มันจะนานครับผมคลิปมันจะยาว คลิปมันจะนานนะ ก็เดี๋ยว ให้ลูกค้า search หาปลาแต่ละชนิดเอาว่าจะต้องการ เลี้ยงปลาอะไรก็ search หาเอานะครับนะ โอเควันนี้ ก็ฝาก คลิปปลาตันโจไว้ ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ มาที่โลตัสพัทมอศรีนครินทร์นะครับนะพัทมอศรีนครินทร์นะ ร้านติดกับแมคโดนัลล์นะครับ เดินมาที่แม็กก็จะเจอเลยนะครับทางเข้าประตูห้างนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดรูปกระดิ่งนะครับเตือนแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาที่ผมโพสต์ลงไปก็จะมี คลิปดีๆปลาสวยๆมาให้ชมกันนะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามครับผม